สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงศ์ นามวงษานะครับ นักศึกษารายวิชาวิศวกรรมแสงสว่างนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการออกแบบระบบแสงสว่างนะครับ การออกแบบระบบแสงสว่างในการออกแบบระบบแสงสว่างสามารถแบ่งได้เป็นสองแบบคือการออกแบบระบบแสงสว่างภายในอาคาร สอง การออกแบบระบบแสงสว่างนอกอาคารนะครับ วิธีการออกแบบระบบแสงสว่างนะครับ แบ่งได้สองวิธีนะครับ คือคำนวณวิธีลูเมน สอง คำนวณวิธีจุดต่อจุด point by point นะครับ ผลของการออกแบบระบบแสงสว่างที่ดีเหมาะสม หนึ่ง ทำงานได้รวดเร็วขึ้น สอง ลดข้อบกพร่องของงานให้น้อยลง สาม ลดอุบัติเหตุในการทำงานให้น้อยลง สี่ ระบบการทำงานของกล้ามเนื้อตาดีขึ้น ห้า ประหยัดค่าไฟฟ้านะครับ และหก ลดความเครียดอันเกิดจากการเพ่งเล็งสายตานะครับ และเจ็ด ให้ความสวยงามประทับใจจากผู้พบเห็นนะครับ การออกแบบระบบแสงสว่างภายในอาคาร การให้แสงสว่างที่ดีควรมีทั้งระบบการให้แสงสว่างหลักและแสงสว่างรอง สอง ระบบการให้แสงสว่างหลักคือการออกแบบระบบแสงสว่างให้มีความสว่างเพียงพอตามมาตรฐาน สาม ระบบการให้แสงสว่างรองคือการออกแบบให้เกิดความสวยงามหรือเน้นเพื่อให้เกิดความสนใจสบายตาและอารมณ์นะครับ การออกแบบแสงสว่างภายในร้านอาหารนะครับ สถานที่ร้านอาหาร รูปที่หนึ่งนะครับ เป็นภาพภายนอกร้านนะครับ รูปที่สองเป็นภาพภายในร้านอาหารนะครับ ข้อมูลพื้นที่ของร้านเกมนะครับ เดี๋ยวเอ้ยร้านอาหารกูลืมแก้เนี่ย